ทักทายสบายดีทุกคนมาได้กินข้าวนากันทุกคนเลยมื้อนี้ค่อยได้อันเจลนอมีส้มเนาะเจลนอมีส้มแล้วก็มีพักกับพักกับกระเกีบยบยูเฮือนเขาคือก้าอะไรทุกคนเ้ยมีพักใบหอมเฮือดพักกระโดนมะแข้งแล้วก็พักบัวเนาะทุกคนเนาะมาได้กินข้าวนากันเด้อเจลนอมีส้มมาได้กินโดนโดนหละต่ำตรงว่าถาดบักใหญ่เนาะทุกคน Dạ. Là có mình khai tôm nằm được rồi. Cho nó xếp một cửa heo, ừ. dạ คาดน้องไม่ส้มที่ว่าค่อยต่ำามื่อนี้นะต่ำละล่าทุกคนเลยต่ำละลาหมายคมว่าบ่าได้ต่ำใส่ป่าเนะาะต่ำเตน้องไม่ส้มละละนะ้า บางคนเพื่อนก็มักต่ำใส่ป่านะทุกคนกนะ็เลยจะกู้มักเลยอันนี้นะ ใข่ต้มกันอะ พักกระโดดกระเฮลเฮเก็บตังแตมมือนั้นพทุกคนเอะจิตบบกระแสตุจิตใหม่ ครับทุกคนกินอ,อาหารบันโนอกบันนาเฮานี่น่ะบ่เบือจักเทื่อทุกคนเอ้ยค่นะอือ ปับปิ้งตีนมาเปลี่ยนกับบุเปียงแล้วทุกคนเอนาทีนี้นะแอบแห้งกิมนเจวน้ำไม่ส้มเท่าไหร่แล้วคืนเห็นต่อนหนึ่องทุกคนเชียรอาให้ฟัง ตอนที่ค่อยเกิดลูกเนาะลูกค่อยผู้ที่สองนะผู้ดีส่วงนะผักทึกส่วงโควิดนะทุกคนเกิดลูกได้หกเดือนแล้วต้องได้ไปเฮดเวียกเลยเนาะ,แล,ะ,นะแล้วค่อยเราเบื่อเอาลูกไปห้องเรียนเพราะว่าไปห้องเรียนก็คืองูนะ่ามาหลายคนนะทุกคนเนาะแล้วค่อยก็เลยว่าอ่านะจ้างเด็กน้อยแถวบ้านเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็าหูจักเอาน้องะนะ มูจักเอาเด็กน้อยนะมาเอาลูกให้ยุ่เงเฮอนแล้วมือนะฮะนะค่อยต่ามันเจานะมีส้มนี่แหลพะพพดีเต็มถ้วยเก่งท่านี้ประมาณท่านี้แหละถ้วยเก่งประมาณสองคนกินสามคนกินนะค่อยต่าไวแ้แหละก็มีของกินหลายอย่างเราก็มีทอดซ้นแล้วก็ต้มไข่อย่างนี้นยุ้เข้าวนะค่อยระบอกน้องคนที่ว่ามาเอาลูกให้ค่อยนะว่าอันลาคงกินยวนโตเนอร์อยากกินข้าวแล้วไปกินเ้อ แล้ววันนี้เราก็ไปกินข้าวเนาะแล้วมาบัดบัดมาตอนสวยตอนสวยค่อยเลิกเบียงมาแล้วค่อยแล้วกินเจลนะ้ำมิโซะมันค่อยกินหมดเลยเพราะว่าเราคือซิบูมากเราค่อยค่อยต่ําไว้เต็มถ้วยกับเเห็นเรากินนะค่อยกินหมดเลยวันนี้คือซิซมเมนต์ตอนประมาณสามโมงแล้วเราหิวข้าวตีบมดสามสี่โมงเราเราไปกินข้าวเราเรามาทวงเจนะวน้ำส้มว่า เออไอเจลน้องไม่ส้มที่เจ้าต่ำมึงเซานีา่ขนาดมันไปใส่แหละเอ,อกินเบอร์อะไรได้คอยกันเลยตอบวันนี้เนะาะเราตกใจว่าบูว่าเออไอ,อกินเบิร์แท้อ่ะแท้เออกินเบิร์แท้า,าเจ้าครูมกักแหงเนาะเออมกักแหงก็ว่าต่ำเต่าละเ่อต้องระดับถ้วยเก่งโบมมนถ้วยเจา เดี๋วนไม่ส้มนี้อันคือกับมะเขือขึ้นนะทุกคนนะแต่ว่าค่อยพันบวมีซอกกินมะเขือขึ้นเดี๋ยวนี้นะซอกยากงยางยางทุกคนเอ้ยยุคนันค่อยปลูกกับบัวร้มันจักมันเป็นนะปลูกแล้วมันตายใบมันกูเข้าแล้วมันจะตายซอกระลาดกับบัวหืน จะมนได้มาเกขึ้นนี้กินกับเจีย้องสุปอะเข้ากันอัมลัา Mm. -hmm. Obrigada. <coughs> เอามาทุกคนแบบนี้นะคำสุดท้ายสำหรับคลิปนี้กสิลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเอ้ขอบุกขอบใจนําทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบุกขอบชมนํากันนะทุกคนเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บายบายลาไปก่อนเด้อ